รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นภาคต่อจากคราวที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Tie นะครับ Tie นี่เป็นอะไรที่เราเจอบ่อยมากเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีวะแล้วมันมีรูปแบบอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมพูดก่อนเลยว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ว่า Tie แล้วจะทำยังไงต่อ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดกรณีที่ว่า Tie แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ให้ลองคิดดูว่ามันเหมาะอะไรกับสถานการณ์เราหรือเปล่า เพราะบางครั้งมันก็ใช้ได้ผลนะครับ มาเริ่มต้นเลย อย่าง Tie เนี่ยแต่พูดตรงเลยว่าส่วนใหญ่ Tie เนี่ยจะมี pattern ส่วนใหญ่นะครับ แต่ไม่ทุกครั้ง อย่างกรณีที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็น Tie และ jump ก็คือ Tie แล้วโดดเลยเห็นไหมไม่ว่ามันจะเป็น player banker นะ มึง Tie ปุ๊บโดดเลย เปลี่ยนมันเปลี่ยนสีทันที สมมุติเป็น blank อยู่พอ Tie ปุ๊บตาต่อมาเป็น player เลย มันเป็น player อยู่ดีๆ Tie ปุ๊บมันโดดเป็น blank เฉยเลยเห็นไหมคือ Tie เนี่ยบางทีมันก็มี pattern และส่วนใหญ่จะมี pattern นะ นี่เป็นเรื่องแปลกมากไม่เข้าใจเพราะอะไรเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามีกรณีอะไรบ้างสี่แบบครับ Tie แล้วโดดหรือ jump อันนี้เจอบ่อยนะ อันนี้น่าจะบ่อยที่สุด ต่อมา Tie แล้ว super six super six นะครับ ถ้าใครไม่รู้จัก super six ก็คือ bank win on six นะครับ ก็คือ bank bank มันชนะที่ หก นะครับ ถ้าใครรู้สึก bet super six เนี่ย โดยมากก็จะจ่ายประมาณ สิบห้า หรือ สิบหก เท่านะครับ แล้วแต่คาสิโนนะครับ ซึ่งอันนี้เกิดบ่อยไหมบ่อยนะ โดยเฉพาะชูที่มีแบงค์เยอะๆเนี่ย จะเจอ Tie ปุ๊บ super six เลย double tie อันนี้ double tie นี่มากเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะโดดหรือ super six มังกรเจอไหมมังกรเจอบ้างนะครับ แต่ว่าเอาเด่นๆเลยเนี่ย โดดเยอะที่สุด ลองมา super six ลองมามังกรครับ แล้วก็ double tie ไอ้ double tie กับไอ้มังกรเนี่ย มันมันน้อยกว่าโดดกับ super six นะ super six คือเป็น blank พูดง่ายเหอะง่ายคือถ้าคุณ bet blank ไงโอกาสชนะมากกว่านะครับ ถ้ากรณี tie ผมก็พูดจากประสบการณ์นะครับ ไม่ได้ชี้นำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมพูดได้เลยว่าเหลือสาม choice พอก็คือโดด super six หรือ double tie โดดหรือ jump นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีเลยนะครับ หรือ super six นะครับ ก็คือ bank win on six ก็คือออก blank หรือมัน tie อีกรอบหนึ่ง tie ซ้ำสูงสุดที่ผมเคยเจอนะครับ เจอสี่รอบติดนะครับ tie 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 นะครับสี่รอบติด ยังไงก็แนะนำนะครับ ถ้าเป็น Tie เนี่ย เน้นแทงสวนหรือถ้าไม่แทงสวนแทง blank ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจากประสบการณ์นะคะอันนี้แชร์ให้ฟังไม่ได้ชี้นำนะครับ Tie เนี่ยคุณควรแทงสวนหรือแทง blank จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าปลอดภัยก็คือไม่ต้องแทงรอผ่านไปก่อนรอผ่าน Tie ไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นพิกแค่คลิปภาคต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เป็น คราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่อง pattern ที่ทำเงินให้เราได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังมากครับ สวัสดีครับ